สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพานะครับมีวัตถุมงคลมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็เป็น พระเครื่องรายการย่อยๆนะครับมูลค่าการเช่าหาบูชาก็เป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับตำบลศาลเจ้าลงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นเหรียญที่ ไม่ทันหลวงพ่อนุ่มปลุกเสกนะครับก็คือเป็นเหรียญที่จะสร้างหลังจากหลวงพ่อนุ่มมรณภาพไปแล้วนะครับเลยทำให้ค่านิยมการเล่นหาบูชานะครับก็เลยไม่มีมูลค่าที่แพงเท่าไหร่นักนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ได้รับการปลุกเสกนะครับจากหลวงพ่อชมวัดนางในนะครับซึ่ง หลวงพ่อชมนะครับท่านก็ได้ อุปสมบทนะครับที่วัดโบสถ์อ่างทองนะครับโดยมีหลวงพ่อพักนะครับวัดโบสถ์ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ หลังจากหลวงพ่อชมอุปสมบทแล้วนะครับหลวงพ่อนุ่มนะครับก็ได้เชิญชวนนะครับหลวงพ่อชม ให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางในนะครับหลวงพ่อชมท่านก็ได้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางในนะครับหลวงพ่อชมนะครับท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชา ตำรับตำราไสยเวทนะครับพุทธาคมต่างๆจากหลวงพ่อนุ่มนะครับ แล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชาคมจากหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับซึ่ง หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อนุ่มนะครับท่านเป็นสัทธมิกกันนะครับก็ได้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อนุ่มนะครับท่านได้มรณภาพนะครับในวันที่สิบสามสิงหานะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับก็เลยทำให้หลวงพ่อชมนะครับได้ขึ้นมาเป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อนุ่มแทนนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นการจัดสร้าง ขึ้นมานะครับเป็นย้อนยุคนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับโดยด้านหน้าของตัวเหรียญนะครับก็ออกแบบให้มีรูปแบบนะครับเป็นหลวงพ่อนุ่มนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ มีตัวหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงพ่อนุ่มนะครับที่ด้านหน้าเหรียญแบบนี้เลยนะครับ รอบเหรียญนะครับก็จะเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลานะครับนี่ ถือว่าเป็นเหรียญสวยปีลึกอีกหนึ่งรุ่นนะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อนุ่มปลุกเสกแต่ก็ได้หลวงพ่อชมปลุกเสกนะครับสามารถบูชาใช้พุทธคุณกันได้นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับสำหรับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้ พลิกมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวเหรียญนะครับจะเขียนว่าวัดนางในนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์นะครับนะโมพุทธายะนะครับ อุทังมาเลนะครับนะมะพะทะนะครับนี่ โดยตัวเหรียญนะครับก็ไม่ได้มีปีพศระบุนะครับ นี่นะครับก็เลยทำให้หลายท่านนะครับก็อาจจะไม่รู้นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยสนใจนะครับสำหรับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นพระที่มีการเล่นหาในพื้นที่นะครับ เป็นพระรายการย่อยๆนะครับมีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนในราคาหลักร้อยนะครับร้อยต้นๆนะครับในเนื้อทองแดงล่างๆแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นเหรียญสวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับถ้าใครศรัทธานะครับ ในหลวงพ่อนุ่มหรือหลวงพ่อชมนะครับก็สามารถบูชาเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเก็บสะสม เช่าบูชากันได้นะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ นำมา แนะนำนะครับให้ได้รู้จักกันนะครับสำหรับอีกหนึ่งวัตถุมงคล พระย่อยๆนะครับแต่ไม่น้อยพุทธคุณนะครับสำหรับเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน รายการนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในครั้งหน้าจะนำวัตถุมงคลรุ่นใด มาแนะนำให้ได้รู้จักกันก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ